ครับใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ 10 20 30 นะครับของตัวใดก็ได้นะครับ
ครับ ตัวนี้เฮา มันสรรพคุณมันครับ
ตัวนี้ก็เป็นพวกไอ้บำรุงดอกบำรุงหน่วยนะครับเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะครับ
ครับ เบิ่งเอานะครับเด้อ FC
ตัวนี้ก็จะมีเป็นแคลเซียม แคลเซียมโกบ่ให้ผลแตกนะครับ
ครับเฮาใส่ช่วงใดครับนี่
นี่ฉีดได้ทุกช่วงครับ
ฉีดได้ทุกช่วงนะครับ
แม่นครับ ตั้งแต่น้อยเลยล่ะ
ครับ
ฉีดได้ทุกช่วง
ครับ
มันก็จะมีแคลเซียมมีโบรอนนะครับ ตัวนี้เฮ็ดให้ขั้วเหนียวแล้วก็ซอยไอ้ขยายหน่วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันจะ
ฉีดฟักทองก็ได้แม่นบ่ครับนี่
ได้ครับ ตัวนี้ก็ฉีดฟักทอง
ครับ โอเคครับ
มันก็สิเป็นพวก ถ้าอยากให้ขยายโดยตรงก็เป็นโบรอนนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ขยายลูกโดยตรง
แม่นครับ ฉีด
ครับ
บักอึนะครับ บักอึเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะครับ
ครับ
ฉีดได้ทุกอย่างนะครับ ขยาย พวกตัวนี้มันจะโบรอนโดยตรง คือสร้างเซลล์ สร้างเฮ็ดให้หน่วยมันใหญ่นะ
ครับ คือหลักๆ คือพืชผลเฮานี่ห้ามขาดโบรอนนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ตัวเอกนะ ฉีดหลายบ่ได้ บักอึแตกเลยนะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวขยายลูก ถ้ามันฉีดหลายนี่ลูกจะแตก
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้คือซอยได้ใหญ่เป็นตัวเอกนะครับ
ตัวนี้มันจะเพิ่มพลังเบ่งขยายขนาดนะครับ เพิ่มพลังเป็นสองเท่านะครับขยายหน่วยสองเท่า
ครับผม ครับ
ตัวนี้มันก็ใส่บักอึทุกอย่าง ผมก็จะใส่พวกนี้
ครับผม
แต่ว่าบอกใน FC ไปพวกตัวนี้มันจะบ่มีในลาซาด้านะครับ
มันจะซื้อได้ตามไสอ้าย
ซื้อได้ตามร้าน
ตามร้านเกษตร แล้วก็เป็นบางจุดแม่นบ่
แม่นๆ
บางเขตจะบ่มีแม่นบ่ครับ
มันจะบ่มีทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นก็เห็นถามเข้ามาว่าให้ผมส่งให้ มันก็จักสิส่งให้จั่งใดเนาะ
<laughs>
ปัญหาคือว่ามันบ่ได้อันนี้นะ มันต้องมีหลายขั้นตอน
ครับผม
ในการส่งยานะครับ
ครับผม
นี่ครับ ก็ใส่พวกนี้ก็บ่ได้ใส่หลาย
เบิดบ่ครับ
แม่นครับ มีส่ำนี้
ครับ เฮาฉีดยานี่เฮาฉีดช่วงใดครับดีอ้าย
ถ้าเป็นฮอร์โมนแนะนำให้ฉีดยามเช้านะครับ
ยามเช้านะครับ เพราะว่าก่อนแดดกล้าแม่นบ่
แม่นครับ แดดสลัวบ่เกิน 3 โมงได้
ครับ นะครับ พวกเป็นโตฆ่า เป็นไอ้โบรอน เป็นหยังนี่กลางคืนบ่ครับ ตอนเย็นบ่
บ่ครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนนี่คือฉีดยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้า
อ๋อ แม่นครับ เพราะว่ามันจะเปิดปากนะครับ เปิดปาก
อ๋อ
ใต้ใบ
ครับ
มันจะฉีด คือว่าง่ายๆว่าฉีดปุ๊บมันจะกินได้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าฮอร์โมนนี่ฉีดยามมื้อแลงมันจะบ่ได้ เพราะว่าพืชยามมื้อแลงมาทำงาน
อ๋อ มันจะนอนแล้ว
ถ้าพืชมันจะมีพวกไอ้เชื้อรา พวกโรคพืชนี่ มันจะกินพวกนี้ มันจะเฮ็ดให้พวกนั้นมันขยายเร็วนะครับ
ครับ
พวกไอ้เชื้อโรคเชื้อรานี่ มันจะขยายได้เร็ว เพราะว่ายามกลางคืนมันจะบ่ทำงานนะครับ
ครับผม แต่ว่าฆ่าหนอนเฮายังใส่ยามมื้อแลงกันบ่ครับหนอนจะออกหากินมื้อแลงเนาะ
แม่นครับ ถ้าฉีดยามมื้อแลงเนี่ยจะเป็นพวกฆ่าหนอน พวกยาโรคนะครับ
ครับ
เพราะว่าหนอนจะออกยามมื้อแลง พวกโรคพืชนี่มันจะมายามมื้อแลง ยามอากาศเย็นๆนะครับ
ครับ
คือเฮาฉีดตอนนี้มันจะเป็นผล มันสิบ่มีผลเสียต่อพืชนะครับ ถ้าเฮาฉีดพวกนี้มันจะ ช่วยพวกโรคพวกหยัง
ครับ
ถ้าฉีดฮอร์โมนนี่ คือผมแนะนำไป ถ้าพวกฟักทองฟักหยังเป็นโรคนี่ห้ามฉีดยามมื้อแลง
ครับ
เพราะว่าฮอร์โมนนี่มันสิเฮ็ดให้พวกโรคมันขยายได้เร็วนะครับ ต้องฉีดยามมื้อเช้า พวกฮอร์โมน
ครับ
ถ้ามันเป็นโรคให้หยุดฮอร์โมน หยุดปุ๋ย คือรักษาพวกนี้ให้เซาก่อนนะครับ จั่งฉีดได้
ครับ ครับ ช็อตเด็ดเลยนะครับนี่ <coughs> ไอ้ของไหนดี
ถืกแสงแดดมันแดงนะ
งามงาม ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาแวะเยี่ยมเยียนช่องท้อบ่ถอยนะครับ เพิ่นกะมีสินค้าตัวใหม่นะครับ เกษตรตัวใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แล้วก็ทดลองออกมา เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ลูกดกแล้วก็งามจริงๆ นะครับ ผมมาเห็นบักเขือเทศเพิ่นสามารถเฮ็ดได้งามแฮงนะครับ สูงพร้อมนะครับ ลูกดกดี มาครับ ผมจะพาไปหาอ้ายลาวไปแกะเคล็ดลับลาวอีกนะครับ ข้อมูลของลาวนี่จะแน่นเลยนะครับ ของอ้ายลาวบ่มีว่าตัวใดไปแล้วจะได้ ไปตามช่องใหม่นะครับ ติดตามแต่ลาวนี่ก็โอเคแล้วครับ ความรู้แน่นตึบเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับอ้าย
โอ้ สวัสดี
ครับ นี่ครับผม FC เฮา แล้วก็ไอ้อาจารย์นะครับ ที่ปลูกฟักทองอยู่เขตนากระแซงเฮานะครับ ที่ดังนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดบักเขือส้มนำนะครับ เป็นทดสอบอ้าย
แม่นครับ ปีแรก ใส่ข้างปีแรก บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจริงๆ จังๆ นะ ก็เฮ็ดแบบไอ้
ขนาดบ่จริงจังเนาะครับนี่เนาะ
ลองเบิ่ง รุ่นใหม่ รุ่นหน้า รอบหน้าจั่งสิเฮ็ดแบบดีๆ นะครับ
ครับ มันเกิดจากปัจจัยอิหยังครับ มันเฮ็ดให้มันได้งามไหม กับอากาศหรือว่าจั่งใดครับ เฮามีอิหยังที่มันถูกต้อง
ไอ้ช่วงปลูกน่ะ มันเป็นช่วงฝนตกแน่นะครับ ช่วงปลายฝน
เพิ่นจะมักฝนบ่ครับ หรือจั่งใด
แม่นครับ มักดินกับ จั่งใดล่ะ อากาศ
อากาศ
ดินช่วง ดินซุ่มๆ นะครับ ตัวนี้มันเป็นดิน ไอ้ดินจกมานะครับ มันเป็นดินหิน มีหินมีหยัง
ครับ
มันบ่หืมน้ำนะครับ
ครับ
เวลาฝนตกมา มันจะบ่หืม
เพิ่นจะมักดินบ่หืมน้ำ
แม่นครับ
ครับ
ช่วงนั้นปลูกคลุมผ้ายาง ถ้าปลูกดินทรายนี่มันก็จะเฮ็ดให้ต้นเหลืองอยู่นะครับ
ครับ ปลูกดินทรายต้นจะเหลือง
แต่ตัวนี้เวลาปลูกนี่ฝนตกมามันบ่หืม
ครับ
มันก็เลยได้อากาศนะครับ ได้ช่วงจังหวะพอดี
อ๋อ ความหมายคือมันบ่หืม คืออ้ายลาวว่ามันบ่มักความชื้นเกินไปนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ มันมักซุ่ม ซุ่มบ่แฉะนะครับ
ครับ ซุ่มบ่แฉะนะครับ
แม่นครับ ตอนปลูกมันก็จะมีพวกรองปุ๋ย รองพื้นขี้ไก่คือกันนะครับ
ครับ รองปุ๋ยรองขี้ไก่
แม่นครับ ตัวนี้ตามที่เห็นเพิ่นจะใช้เป็นพวกไอ้เชือกฟาง แต่ว่ามันขาด ถ้าแม่นฟางนี่คือสิขาดไปเบิดละ
อ๋อครับ คือเชือกเพิ่นเอามาขึงให้เป็นเชือกที่ไอ้
ตัวนี้เป็นเชือกอัดฟางนะครับ
เชือกอัดฟางเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นใส่ไปอัดฟางให้งัวเฮานี่ครับ
แม่นครับ ใส่เบอร์
มันจะแข็งแรงครับ เบอร์ 8
ปกติคนเขาจะบ่ใส่ เขาว่ามันจะโดนต้นโดนหยัง มันจะเป็นแผลนะครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ผมคิดว่ามันสิทนกว่ากันนะ
ครับ แต่เป็นแผลมันก็เป็นแผลที่มัน
แม่นครับ เกิด มันก็บ่น่าจะ
อันนี้นำก็บ่น่าจะเป็นผลกระทบนะครับเนาะ มันบ่แม่นว่ามันปาดทีเดียว มันก็ค่อยๆ อันนี้มันปรับปรุงมันไปเอง เฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่อ้าย การดูแลมัน ขั้นตอนมัน
ขั้นตอนก็คือช่วงที่ ก็บำรุงง่ายครับ บักเขือเทศนี่เฮ็ดง่ายกว่าหมู่ล่ะ
ครับ
แม่นครับ เฮ็ดง่ายกว่าพวกบักแตง พวกบักพริก บักหยังอะนะ บ่ค่อย แทบสิบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังครับ ป้องกันแต่พวกหนอน
ครับ
ถ้าพวกเพลี้ยไฟก็ฉีดแหน่นะครับ พวกเพลี้ยไฟ พวกไรแดง มันมีขาวมันก็บ่ค่อยรบกวนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นมะเขือเทศ เฮ็ดง่ายครับ ถือว่าเฮ็ดง่าย แทบจะบ่ได้เฮ็ดหยังพุ้นละ
ครับ ยอดสวยมากนะครับ
รองพื้นรองปุ๋ยตั้งแต่พุ้นก็บ่ได้ค่อยได้ให้เลยนะครับ พวกปุ๋ยทางน้ำหยดนะครับ
ครับ
เขาจะกินพวกนั้น
ปัญหาไวรัสนี่เพิ่นเจอบ่ครับ
ก็มีครับ มี แต่ว่าก็ผลกระทบก็บ่เป็นหยังครับ คือช่วงซั่นนั้น ยอดจะเป็นหงิกๆนะครับ แต่ว่าก็หน่วยหลายนะ หน่วยเป็นก้อนๆคือเก่านะ
ถึงเป็นยอดหยิกไวรัสลงก็มีลูกนะครับ ก็เบิ่งนะครับ
แม่นครับ นี่คือหน่วยหลาย
ลูกเพิ่นนะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ
ถือว่าดี
พวกยาละอ้าย เฮาใส่ยาตัวใด
ยาก็พวกเก่านะครับ เอาจากบักอือน่ะมาฉีด
ยาบักอือฉีดเลยนะครับ
แม่น ลบไปลบมาฉีดบักถั่ว บักแตง บักหยังได้เบิดนะครับ ใส่ม้วนตัวเดียวกัน ม้วนพวกแคลเซียมนะครับ
ครับ
ถ้าช่วงมันเป็นหน่วยแหน่ก็เพิ่มปุ๋ยเกล็ด
ครับ
ไปนะครับ พวกสูตร
ครับ หน่วย พายางเบิ่งไปนำได้ เบิ่งคุยเบิ่งหยังไปนำ ให้เอฟซีเฮาเบิ่ง
เก็บหมู่บ้านนี่นะ ก็ว่ามันบ่มีหน่วยสุก
อ๋อ เก็บเมื่อวานเทื่อแรกบ่ครับ หรือเล็มจักเทื่อละ
สองครับ
เก็บเทื่อสองแล้ว เทื่อสองนี่คือเป็นเหมือนเป็นแค่ย้อนนะครับ
มันบักคือส้มม่วนนี่มันจะค่อยสุกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มันจะบ่คือพวกไอ้พันธุ์อื่น
กิโลจักบาทได้
โลละ 12 บาท
12 บาท โอ้ ราคาดีนะครับ สวนกันกับฟักทองเลยนะครับ ตอนนี้ฟักทองยังหน้าสวนอยู่ 5 บาท แพงสุดบ่เกิน 7 บาทนะครับ หน้าสวนนะครับ แต่ว่าบักเขือส้มขึ้น 12 บาท แล้วก็มันจะเข้าปีใหม่ มันจะย้อนแย้งกันนะครับ กับฟักทอง พวกฟักทองนี่เขาจะงดการซื้อนะครับ แต่ว่าพวกบักเขือส้มนี่ ราคามันน่าจะดีดขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปใส่ เขาเอาไปใส่ในไอ้ช่วงนี้ได้เนาะ ปีใหม่ คนจะไปเฮ็ดแปะซะ เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทุกอย่างนะครับ ตำบักหุ่งมันจะขายดีนะครับ น่าจะราคาจะดี
ไปเบิ่งตัวยาก็ได้ เดี๋ยวให้
ครับ
ตัวยา
จะพาไปเบิ่งตัวยาเนาะครับเนาะ นี่แล้วเนาะครับเนาะ ตัวเด็ดของเอฟซีนะครับ เพิ่นจะอยากเห็นตัวยา
หน่วยใหญ่ว่าแม่นไข่ไก่เบอร์ 0
อ๋อ กำลังจะฉีดยาพอดีบ่ครับนี่
แม่น
โอ้โห มาเจอของดีนะครับนี่
นี่ครับ มาเบิ่งต้นนี่ ขนาดมันกูดนะครับนี่
นี่ครับ
ขนาดต้นกูดๆ ด้วยเนี่ย หน่วยยังแบบหลายเลย
นี่ครับ ข้อดีของมะเขือเทศนะครับ
ทีแรกว่าจะถอนถิ่ม ว่ามันกูด
เป็นลูกเสยเนาะครับเนาะ
ก็เลยปล่อยฉีดยาเบิ่งก็หน่วยออกมาหลายคือเก่า
การเฮ็ดเกษตรนะครับ อาจารย์เพิ่นสิบ่เฮ็ดอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ป่ามะเขือเทศนะครับนี่ ฝั่งจะเป็นฟักทองเพิ่นครับ เพราะว่าคันเฮ็ดอย่างเดียวมันจะเกิดว่าอย่างหนึ่งมันตายนะครับ มันก็มีอย่างหนึ่งที่ราคาจะขึ้น มันจะประคองได้นะครับ ถ้าเฮ็ดอย่างเดียวนี่บ่โอเคนะครับ เฮาจะลงทุนหยังกับอย่างเดียวนี่มันจะเฮ็ดให้ขาดทุนได้นะครับ เบิ่งตัวยาครับ
ครับ ใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ 10 20 30 นะครับ ครับ ของตัวใดก็ได้นะครับ
ตัวนี้เฮา มันสรรพคุณมันครับ
ตัวนี้ก็เป็นพวกไอ้บำรุงดอก บำรุงหน่วยนะครับ เฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะครับ
ครับ เบิ่งเอานะครับเด้อ FC
ตัวนี้ก็จะมีเป็นแคลเซียม แคลเซียมโก บ่ให้ผลแตกนะครับ
ครับ เฮาใส่ช่วงใดครับนี่
นี่ฉีดได้ทุกช่วงครับ
ฉีดได้ทุกช่วงนะครับ
แม่นครับ ตั้งแต่น้อยเลยล่ะ
ครับ
ฉีดได้ทุกช่วง
ครับ
มันก็จะมีแคลเซียม มีโบรอนนะครับ ตัวนี้เฮ็ดให้ขั้วเหนียว แล้วก็ซอยไอ้ขยายหน่วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันจะ
ฉีดฟักทองก็ได้แม่นบ่ครับนี่
ได้ครับ ตัวนี้ก็ฉีดฟักทอง
โอเคครับ
นี่ก็สิเป็นพวก ถ้าอยากให้ขยายโดยตรงก็เป็นโบรอนนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ขยายลูกโดยตรง
แม่นครับ ฉีด
ครับ
บักอึนะครับ บักอึเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะครับ
ครับ
ฉีดได้ทุกอย่างนะครับ ขยาย พวกตัวนี้มันจะโบรอนโดยตรง คือสร้างเซลล์ สร้างเฮ็ดให้หน่วยมันใหญ่นะ
ครับ คือหลักๆ คือพืชผลเฮานี่ห้ามขาดโบรอนนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ตัวเอกนะ ฉีดหลายบ่ได้ บักอึแตกเลยนะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวขยายลูก ถ้ามันฉีดหลายนี่ลูกจะแตก
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้คือซอยได้ใหญ่เป็นตัวเอกนะครับ
ตัวนี้มันจะเพิ่มพลังเบ่งขยายขนาดนะครับ เพิ่มพลังเป็นสองเท่านะครับขยายหน่วยสองเท่า
ครับผม ครับ
ตัวนี้มันก็ใส่บักอึทุกอย่าง ผมก็จะใส่พวกนี้
ครับผม
แต่ว่าบอกใน FC ไป พวกตัวนี้มันจะบ่มีในลาซาด้านะครับ
มันจะซื้อได้ตามไสอ้าย
ซื้อได้ตามร้าน
ตามร้านเกษตร แล้วก็เป็นบางจุดแม่นบ่
แม่นๆ
บางเขตจะบ่มีแม่นบ่ครับ
มันจะบ่มีทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นก็เห็นถามเข้ามาว่าให้ผมส่งให้ มันก็จักสิส่งให้จั่งใดเนาะ
<laughs>
ปัญหาคือว่ามันบ่ได้อันนี้นะ มันต้องมีหลายขั้นตอน
ครับผม
ในการส่งยานะครับ
ครับผม
นี่ครับ ก็ใส่พวกนี้ก็บ่ได้ใส่หลาย
เบิดบ่ครับ
แม่นครับ มีส่ำนี้
ครับ เฮาฉีดยานี่เฮาฉีดช่วงใดครับดีอ้าย
ถ้าเป็นฮอร์โมนแนะนำให้ฉีดยามเช้านะครับ
ยามเช้านะครับ เพราะว่า ก่อนแดดกล้าแม่นบ่
แม่นครับ แดดสลัวบ่เกิน 3 โมงได้
ครับ นะครับ พวกเป็นโตฆ่า เป็นไอ้โบรอน เป็นหยังนี่กลางคืนบ่ครับ ตอนเย็นบ่
บ่ครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนนี่คือฉีดยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้า
แม่นครับ เพราะว่า มันจะเปิดปากนะครับ เปิดปาก
อ๋อ
ใต้ใบ
ครับ
มันจะฉีด คือว่าง่ายๆว่าฉีดปุ๊บมันจะกินได้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าฮอร์โมนนี่ฉีดยามมื้อแลงมันจะบ่ได้ เพราะว่าพืชยามมื้อแลงมาทำงาน
อ๋อ มันจะนอนแล้ว
ถ้าพืชมันจะมีพวกไอ้เชื้อรา พวกโรคพืชนี่ มันจะกินพวกนี้ มันจะเฮ็ดให้พวกนั้นมันขยายเร็วนะครับ
ครับ
พวกไอ้เชื้อโรคเชื้อรานี่ มันจะขยายได้เร็ว เพราะว่ายามกลางคืนมันจะบ่ทำงานนะครับ
ครับผม แต่ว่าฆ่าหนอนเขายังใส่อยู่มื้อแลงกันบ่ครับหนอนจะออกหากินมื้อแลงเนาะ
แม่นครับ ถ้าฉีดยามมื้อแลงเนี่ยจะเป็นพวกฆ่าหนอน พวกยาโรคนะครับ
ครับ
เพราะว่าหนอนจะออกยามมื้อแลง พวกโรคพืชนี่มันจะมายามมื้อแลง ยามอากาศเย็นๆนะครับ
ครับ
คือเฮาฉีดตอนนี้มันจะเป็นผล มันสิบ่มีผลเสียต่อพืชนะครับ ถ้าเฮาฉีดพวกนี้มันจะซ่อยพวกโรคพวกหยัง
ครับ
ถ้าฉีดฮอร์โมนนี่ คือผมแนะนำไป ถ้าพวกฟักทองฟักหยังเป็นโรคนี่ห้ามฉีดยามมื้อแลง
ครับ
เพราะว่าฮอร์โมนนี่มันสิเฮ็ดให้พวกโรคมันขยายได้เร็วนะ ต้องฉีดยามมื้อเช้า พวกฮอร์โมน
ครับ
ถ้ามันเป็นโรคให้หยุดฮอร์โมน หยุดปุ๋ย คือรักษาพวกนี้ให้เซาก่อนนะครับ จั่งฉีดได้
ครับ ช็อตเด็ดเลยนะครับนี่
ก็มีโอกาสได้บอกไปตามคลิปแน่ครับ แต่ว่าก็บางเทื่อก็เป็นคลิปรวมนะครับเนาะ เว้าแบบอันนี้บ่ค่อยได้เจาะจงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ก็แบ่งปันได้
ครับ นี่แหละครับ อ้ายเราบ่เคยว่าจะหวงวิชานะครับผม แต่ว่าหลายคนโทรมาว่าเป็นหยังอ้ายเราคือบ่รับหรือเป็นหยัง เพิ่นเฮ็ดงานหลายนะครับ เพิ่นยากงานหลายนะครับ ก็
บ่มีเวลาครับ โทรมาก็บ่ได้ยิน เพราะว่ามันเทื่อก็เสียง
ครับ
เสียงรถไถ
ก็บอกตามตรงเนาะครับเนาะ การโทรมานี่มันก็บ่ได้ซอยดันเพิ่นหรือว่า
แม่น
ตอบแทนเพิ่นนะครับ ในการให้ข้อมูลในหยัง ผมก็อยากให้ซอยแชร์คลิปเพิ่นหรือว่าก็ตอบเม้นตอบหยังนะครับ มันจะเป็นการซอยเพิ่นให้เพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนะครับ
บางเทื่อโทรถามนี่มันก็ได้ความรู้อยู่ แต่ว่าถ้าเบิ่งในคลิปนี่มันจะมีภาพมีหยังประกอบ
มันจะจำได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ สามารถเบิ่งภาพเบิ่งหยังเบิ่งวิธีเฮ็ดนำนะครับ
ครับ
แนะนำเป็นตัวนั้นดีกว่านะครับ
ครับ โอเคครับอ้าย มื้อนี้ก็ได้ข้อมูลที่แบบแน่นเลยแหละครับ ปกติแล้วหม่องใดเพิ่นจะบ่ค่อยขายยานะครับ นี่คืออาจารย์ตัวจริงนะครับ เพิ่นจะให้ข้อมูลที่จริง ตัวใดดีเพิ่นก็ว่าดี ตัวใดบ่ดีคือว่าบ่ดีนะครับ จะบ่มีการว่าไอ้กักไว้นะครับ เพิ่นจะบอกที่จริง นี่คือเป็นไอ้ตัวอย่างที่ดีนะครับ ในการให้ข้อมูลนะครับ จะแตกต่างกับสวนอื่น หรือว่าคนที่เคยไปถามมาใน FC เพิ่นจะกักๆไว้นะครับ ตัวนี้อาจารย์เฮาเพิ่นจะให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ฝากติดตามเพิ่นนำนะครับเด้อ ให้เพิ่นมีกำลังใจ ฝากแชร์ฝากหยังยามเพิ่นลงคลิปลงหยังนะครับ ครับ สวัสดีครับอ้าย ครับ ขอบคุณครับ
นำคนบ้านเจ้าของเขายังบ่บอกครับ
โอ้ย
มาถามหยัง ก็ว่าโตแฮงเก่ง ก็ว่า <laughs> ก็ไปทางอื่นมันบ่ฮู้จักสิไปไส บัดว่าหานก็ไปหาเขา